จา พนมแม้ดังระดับโลกขอกลับทำนาที่บ้านเกิด นักแสดงบู๊ระดับโลกจา พนมยีรัมย์หรือโทนี่จา เผยภาพประทับใจพร้อมหน้าครอบครัว บุ้งกี่ภรรยาและบรรยากาศที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมบอกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญจา พนมนักแสดงบทบู๊ที่ไปดังไกลถึงระดับโลกมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้จา พนมยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter Movie เจ้าตัวได้เดินทางไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์โพสต์ภาพในบรรยากาศทุ่งนา พร้อมกับภรรยาบุ้งกีในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับภาพหอมแก้มคุณแม่ พร้อมหน้าครอบครัวอบอุ่น แถมยังโชว์ฝีมือการเป็นช่างภาพให้กับภรรยา ในบรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียวขจี ดูสดชื่น พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า นาจา สูงสุดคืนสู่สามัญขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ